ยะโอเคโอเคโอเค เออ look good. I I love myself. อืม วันวันหนึ่งเอาแต่ทำขนมเนี่ยออนไลน์ฉันไปถึงไหนวะเนี่ยยายวิ ยายวิ หายไปไหนเนี่ย ไลน์ก็ไม่โพสต์ โพสต์ก็ไม่เฟซ ตกลง จะเอายังไงเนี่ยอืม หายไปไหนอะวิ วิอย่าเล่นใหญ่ โอ้วิตอบเดี๋ยวนี้
ยายบุตรเหรอปะโท ปะโทปะโทปะโทโทรมาจีบอยู่ได้ ฉันกำลังซ้อมเต้นเดี๋ยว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 ค่อยเมาส์กันขอเต้นให้จบก่อนนะ อืม
ฉันขอจิกเธอแล้วนะ จิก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 เย่จิกจิก
เอาอีกแล้ว ยายบูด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 เอาอีกแล้วอย่าจีกฉันมากนักอ่ะฉันกำลังมีอารมณ์เต้นอยู่ฉันจะเป็นดาว TikTok เกิดใหม่อ่ะ เธอเดี๋ยวรอก่อนนะค่อยค่อยค่อย ค่อยโทรมาอีกทีนะนะนะเธอนะ
นี่ essay writing course ฉันเอ้ยจะได้ออนไลน์ เอ้ยใช่เปล่าวะ เออใช่ว่ะ ได้ยังใจเลยโอ้ยังมีสื่อถึงกัน ยายวิ where are you now ไปไหนมาหายไปไหนไม่ยอมส่งอะไรมาเลย
โธ่เธอ เราอ่ะมีเรื่องอยากจะเล่าให้เธอฟังมีเรื่องเมาส์มอยตอนนี้นะ ฉันน่ะเป็นดาว TikTok ฉันภูมิใจภูมิใจแล้วฉันได้ดาวอ่ะตั้งร้อยดวงแล้ว
อะไรนะดาวอะไร เธอเป็นดาวอะไร อะไรนะติ๊กติ๊กตอกตอกเหมือนได้ยินแต่เราไม่ได้สนใจเห็นเด็กๆเขาเล่นปาน ฉันอายุปานนี้นี่จะมาเป็นเด็กๆเล่นอะไรไม่เอาหรอก
TikTok ที่เด็กเล่นเล่นกันไง เธอไม่รู้จักเหรอเชยมากเลยอ่ะ
อืมเหรอ มัน in trend ใช่ปะ
มันสนุกมากครูหนุ่มอ่ะเขาสอนเราเขาส่งคลิปมาให้เราเราก็เลยเต้นตอนนี้เราก็เลยเป็นดาว TikTok แล้วเธออยากเล่นไหมล่ะ
ถ้ามัน in trend เราเอา
โอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจะส่งไปให้เธอเธอรอรับนะแล้วเธอก็ต้องเต้นด้วยนะ
เราเปิดดูก่อนนะชึง โอ้อย่างนี้เองเหรอ TikTok เฮ้ยเอ้ยสนุกนะดูน่าสนุกอะวิ เฮ้ยโอเคนะ ฉันก็อยากจะเป็นเหมือนกันนะเนี่ยเหรออย่างเงี้ยเหรอที่เรียก TikTok ฉันก็ทำได้โถอย่านึกว่าแกนะจะบอกให้วะ งั้นเราเรียนด้วยนะวินะอย่าลืมนะตัวเองตัวเองอย่ามาส่งมาแต่ไลน์เอาตัวมาด้วยคราวหน้าเจอกันโอเคป่ะ โอเคนะ bye เย้
บ๊ายบา
ไว้เจอกันจ้ะ
ย
bye จิ้ง
สูงวัยดิจิตอลตอน Tiktok สำหรับผู้ประกอบการ
มาที่แพลตฟอร์มตัวต่อมากันดีกว่านะครับ เป็นเทรนด์ที่ไม่มีใครไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะครับ TikTok นั่นเองนะครับ คงไม่ใช่มีแต่ครูบุตรและก็ครูวิที่สนใจใน TikTok เท่านั้นหรอกนะครับ พี่ๆหลายคนคงคิดว่า TikTok เนี่ยมีไว้สำหรับเด็กๆวัยรุ่นในการมาเต้นหรือการมาแสดงอะไรตลกๆกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมา TikTok เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับคนทุกเพศทุกวัย และก็ยังกลายเป็นเครื่องมือทางการตลาดสำหรับธุรกิจที่มีประสิทธิภาพมากๆสำหรับผู้ประกอบการเลยนะครับ TikTok เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมอย่างสูงภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยมีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกแล้วนะครับ
พ่อเราเฝ้ายังโอละเฮ
แต่งตัววัยรุ่นชอบไหม
มันก็เขินแต่ก็ชอบอยู่มันสนุก
Occupation occupation
ชวนครูเต้นครูก็บ้ายอ
มัสซีนาบอล
ครูมัสซีสุดใจนะคะ
I'm a teacher I'm a teacher walk run jump fly shower in transitive verbs they put after subject แต่แรมแทมแทม
เราไม่ได้เป็นคนมักมาก เราแค่มักเธอ
โดยสำหรับในประเทศไทยเนี่ยสถิติเมื่อปีที่แล้วนะครับ คนไทยเนี่ยใช้ TikTok กันเป็นอันดับ แปด ของโลกกันเลยนะครับ โดยผู้คนเนี่ยนะครับก็ใช้ TikTok เนี่ยเพื่อสร้างและก็แชร์วิดีโอสั้นๆ ได้ตั้งแต่ สิบห้า วินาทีไปจนถึง สิบ นาทีเลยนะครับ มันเป็นเหมือนกับสนามเด็กเล่นที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาสร้างวิดีโอสนุกๆกับเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งปันกับคนอื่นๆ เราสามารถใช้เพลงเสียงตลก และก็ฟิลเตอร์ต่างๆ เพื่อทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูน่าสนใจได้มากขึ้น ซึ่งก็มีเนื้อหาตั้งแต่การเต้น การ lip sync การร้องเพลง ไปจนถึงการทำอาหาร การสอนภาษาอังกฤษ หรือว่าการทำ ดี ไอ วาย พวกงานไม้งานทำมือพวกนี้นะครับ ให้ความรู้รวมไปถึงการรีวิว และก็ขายสินค้าอีกด้วยนะครับ โดยจุดเด่นของ TikTok เนี่ยก็คือการเป็น Shoppertainment นะครับ ซึ่งคำว่า Shopper กับคำว่า Tainment เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างคำว่า Shopping และก็ Entertainment นั่นเอง ก็คือการสร้างความสนุกสนานระหว่างการซื้อสินค้าออนไลน์ โดยผู้ขายของออนไลน์เนี่ยเขาก็จะใช้การดึงดูดจูงใจเพื่อสื่อสารกับอารมณ์ของผู้ซื้อของออนไลน์ ให้การช้อปปิ้งนั้นน่ะสนุกมากขึ้น เป็นการยกระดับของประสบการณ์การซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับ เช่นถ้าคุณพี่นะครับเป็นเจ้าของร้านอาบน้ำสุนัข พี่ๆก็สามารถสร้างวิดีโอสั้นๆ ที่แสดงการให้บริการของเรา ที่แสดงถึงความสนุกสนาน แถมยังสามารถแบ่งปันความรู้ของเราเกี่ยวกับการอาบน้ำสุนัข หรือว่าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ขายในร้านของเราได้อีกด้วยนะครับ แล้ว TikTok เนี่ยจะมีความสำคัญและก็ประโยชน์สำหรับพี่เจ้าของร้านอาบน้ำสุนัขนี้ได้อย่างไรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ มันเป็นช่องทางให้พี่เจ้าของร้านเนี้ยสื่อสารกับลูกค้าทุกเพศ ทุกวัย ด้วยการสร้างเนื้อหาที่ให้ความบันเทิง และก็ให้ข้อมูลพี่ๆเนี่ยนะครับ สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ที่มาชมที่ธุรกิจของร้านพี่ได้ ข้อที่สองนะครับ TikTok เนี่ยก็เป็นพื้นที่ในการแสดงสินค้าหรือว่าบริการของคุณพี่ โดยสร้างเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่เน้นความบันเทิง ให้การแสดง และก็ให้ข้อมูลคุณสมบัติ และก็ประโยชน์ของสินค้าของเรา หรือว่าสาธิตลักษณะการให้บริการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับ TikTok ก็เป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ในการสร้างแบรนด์ ด้วยการสร้างความโดดเด่น และก็ความเฉพาะตัวของสินค้า หรือตัวพี่เจ้าของร้านเองด้วยก็ได้นะครับ และก็ยังสามารถกลายเป็นแบรนด์ที่เป็นผู้ที่มีอิทธิพล เป็นผู้นำทางความคิดในประเภทของสินค้าของเราได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถสร้างภาพจำ และก็สร้างความไว้ใจ และก็สร้างความภักดี ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของการทำธุรกิจเลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ TikTok เนี่ยก็ยังเป็นช่องทางที่เชื่อมต่อสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ได้ทั้งการพูดคุยตอบคำถาม ซึ่งทำได้ไปจนถึงการตอบคำถามด้วยการสร้างวิดีโอใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะตอบความสงสัยของลูกค้า หรือแม้กระทั่งการคิดแคมเปญให้ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมกับเนื้อหาในวิดีโอของเรา เช่นที่เขาทำวิดีโอ duet หรือว่าการ lip sync ร้องเพลงด้วยกัน หรือว่าวิดีโอ challenge ที่เขามาท้าทายแข่งกันนั่นเองนะครับ และก็ข้อที่ห้านะครับ ด้วยรูปแบบวิดีโอสั้นที่เราสามารถสร้างสรรค์ได้ง่ายๆ ด้วย TikTok เนี่ยนะครับเขายังสร้างระบบของเราเขาเองนะครับ ให้เราสามารถเนี่ยเข้าไปโปรโมท และก็มีระบบธุรกรรมออนไลน์ เสร็จสรรพอยู่ในแอป TikTok เลยนะครับ ทั้งตะกร้าสินค้า การรับเงิน การขนส่ง และที่สำคัญนะครับ ยังสร้างระบบที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เปิดใช้ระบบนายหน้าสินค้า ที่ให้นักรีวิวเนี่ยที่สร้างวิดีโอเก่งๆ หยิบสินค้าในร้านของเราเนี่ยไปทำวิดีโอรีวิวสินค้า และทำให้สินค้าของเราเนี่ยขายดีขึ้นมากๆเลยนะครับ โดยส่วนแบ่งหรือที่เรียกว่าค่านายหน้านั้นน่ะเรายังเป็นคนกำหนดได้เองอีกด้วย จะเห็นว่า TikTok เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัย และก็มีประสิทธิภาพมากๆ ผู้ประกอบการที่ต้องการเชื่อมต่อ และก็ลดช่องว่างกับลูกค้าในทุกเพศทุกวัยเนี่ยนะครับ ด้วยการสร้างวิดีโอสั้นๆ ที่ดึงดูดใจ และก็ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตอย่างสนุกสนาน และก็สร้างสรรค์นะครับ ทีนี้คุณพี่พอจะนึกออกแล้วหรือยังครับว่าธุรกิจของคุณพี่เนี่ยจะสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปวิดีโอสนุกๆได้อย่างไร แต่ถ้าพี่ๆยังคิดว่า TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่ยากเกินไป ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ในบทเรียนต่อๆไปเนี่ยผมจะค่อยๆพาไปตะลุยถึงวิธีการต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านค้าออนไลน์ การเป็นตัวแทนหรือว่านายหน้ารีวิวสินค้า รวมไปถึงเคล็ดลับในการทำวิดีโอสั้นใน TikTok ด้วยมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันในบทต่อๆไปนะครับ
ยายบุตรนี่ยายบุตร ติดต่อไม่ได้เลยอ่ะเธอเป็นไร เธอทำอะไรเธอไปเที่ยวเหรอหรือว่ายังไง ไม่รู้หรือไงว่าเราอ่ะเป็นห่วง โอ้โอ้โอ้ใครส่งอะไรมาเดี๋ยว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 ขอดูหน่อย ปะทู เธอไปเล่น TikTok ตายแล้ว โอ้โห เยี่ยมมากเลยแถมเป็นดาว TikTok อีกสุดยอดมากเลย ไม่ได้แล้วงานนี้ฉันต้องเล่นบ้างให้มันรู้ไผเป็นไผ